สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spoil Movie สำหรับวันนี้แอดก็มีหนังแนวอีโรติกอย่าง สามร้อยหกสิบห้า DNI มาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ขอบอกว่ากระแสนั้นมาแรงหยุดไม่อยู่จริงๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ภายในเรื่องเนี่ยก็จะมีภาพที่ชวนเสียวอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากจะหาสาระจากเรื่องนี้นะคะ ก็คงจะไม่มี ถ้าดูเพื่อศิลปะนะคะ เรื่องนี้คือสุดยอดแห่งหนังเลยทีเดียว ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ ก็ไปหากันดูได้ สำหรับเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรท สิบแปด บวก ใครที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองคอยแนะนำด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบฟังสปอย ก็มารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยเริ่มต้นเปิดฉากมาที่ พระเอกกับพ่อของพระเอกนั้นไปเจรจาธุรกิจที่เกาะแถวเมดิเตอร์เรเนียน พระเอกชื่อมาซิโม เขาได้ใช้กล้องส่องทางไกลไปรอบๆเกาะ แล้วบังเอิญไปเจอกับนางเอก นางเอกชื่อลาล่า ที่กำลังยืนชมวิวอยู่ พระเอกไม่อาจละสายตาจากเธอไปได้เลย และนี่เป็นครั้งแรกที่พระเอกนั้นได้เห็นนางเอกเป็นครั้งแรกนะคะ พ่อของพระเอกได้เจรจาธุรกิจเสร็จ พ่อก็ได้เดินเข้ามาหาพระเอก แล้วพูดว่าสักวันหนึ่ง ถ้าพ่อไม่อยู่แล้ว พระเอกต้องบริหารธุรกิจแทนพ่อ แล้วจู่ๆก็มีกระสุนพุ่งตรงเข้ามาหาเขาทั้งสองคน กระสุนนั้นโดนหัวใจของพ่อ ตายคาที่ และทะลุมาโดนเขาด้วย ฉากนี้ทำให้เราได้รู้ว่าพระเอกกับพ่อของพระเอกนั้น เป็นนักธุรกิจและเป็นมาเฟียอีกด้วย ห้าปีต่อมาบริษัทในซานฟรานซิสโก พระเอกได้ขึ้นมาครองตำแหน่งแทนพ่อของเขา และกำลังเจรจาหุ้นที่เหลือของพ่อพร้อมดอกเบี้ยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าฉากนี้พระเอกของเรานั้น ดูหล่อและเท่ สุขุมตามแบบฉบับของผู้บริหารที่ตรงใจสาวๆหลายๆคนจริงๆเลยนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ลาล่านางเอกของเราเป็นพนักงานเงินเดือนธรรมดา ในบริษัทแห่งหนึ่งที่กำลังโดนหัวหน้าดุเรื่องไม่เอาใจลูกค้า จากนั้นลาล่าก็ได้กลับบ้าน ในขณะเดียวกันนั้นมาซิโมพระเอกของเราก็กลับบ้านเช่นกัน ในขณะที่พระเอกกำลังนั่งรถอยู่นั้น ก็มีคลิปยั่วของหญิงสาวคนหนึ่งส่งมาหาพระเอก น่าจะเป็นข้อความจากแฟนเก่าของพระเอกนั่นเอง พอลาล่ากลับมาถึงบ้านก็ตรงเข้าไปหอมแก้มแฟนทันที แต่แฟนของเธอนั้นยังไม่อยากมีอะไรกับเธอ และขอทำงานต่อ เพราะพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปสนามบินแต่เช้า เขาวางแผนไว้ว่าจะจัดงานวันเกิดให้นางเอกที่เกาะซิซิลี ประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นเกาะที่ตระกูลของพระเอกนั้นคุมอยู่ แฟนของนางเอกบอกไปว่าให้เธอไปพักผ่อนซะ เพราะว่าหัวใจของเธอนั้นยังไม่แข็งแรง ฉากนี้เราจึงรู้ได้ว่านางเอกของเรานั้นเป็นโรคหัวใจนะคะ นางเอกเห็นว่าแฟนของตนเองนั้นไม่สนใจเธอเลย เธอจึงเดินเข้าห้องไป หลังจากนั้นก็ได้จัดการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง ทางด้านของพระเอกนั้นกำลังขึ้นเครื่องบินส่วนตัวกลับคฤหาสน์ที่เกาะซิซิลีประเทศอิตาลี และมีลูกน้องผู้ช่วยสนิทอีกสองคน และยังมีแอร์โฮสเตสสาวแสนสวยขึ้นมาอีกหนึ่งคน หลังจากที่พระเอกได้ตื่นนอน มาริโอลูกน้องคนสนิทก็ได้บอกมาซิโมว่ามีคนขโมยตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุโคเคนไป พระเอกดูเหมือนว่าจะโมโหเล็กน้อย แต่ไม่พูดอะไร จากนั้นจึงเดินเข้าไปข้างหลังเครื่องบิน และจัดการกับแอร์โฮสเตสสาวสวยในตอนนั้นเลย ฉากนี้เราจะเห็นได้ว่ามาซิโมนั้นเอาแต่ใจมาก อยากได้อะไรก็ต้องได้ โดยไม่สนใจว่าใครจะอยู่ตรงนั้นบ้าง ภาพตัดมาที่นางเอกและแฟนของเธอพร้อมกับเพื่อนๆ ได้ไปปาร์ตี้ฉลองวันเกิดของเธอที่เกาะซิซิลีประเทศอิตาลี พอดีนางเอกขอตัวเข้าห้องน้ำ ระหว่างที่เดินหาห้องน้ำอยู่นั้น นางเอกไม่รู้ว่าพระเอกเดินตามหลังเธอมา ในจังหวะที่เธอหันหลังเพื่อหาห้องน้ำ เธอก็ได้ชนเข้ากับพระเอกพอดี พระเอกจึงเอ่ยไปว่าหลงทางหรือสาวน้อย นางเอกไม่ได้ตอบและเดินเลี่ยงไป สักพักนางเอกก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ นางเอกสงสัยว่าชายผู้นั้นคือใคร เลยหันกลับไปก็มองไม่เห็นพระเอกแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่นางเอกได้เจอกับพระเอกนะคะ พอตกรุ่งเช้านางเอกและเพื่อนได้มานอนอาบแดดที่สระน้ำ เพื่อนของนางเอกถามว่าแฟนของเธอนั้นไปไหน นางเอกจึงบอกไปว่าตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นแล้ว โทรไปก็ไม่รับสาย ฉันไม่สำคัญที่สุดสำหรับเขาแล้วนี่ ประมาณว่านางเอกนั้นน้อยใจที่แฟนของเธอนั้นไม่สนใจเธอเลย สักพักแฟนของเธอก็ได้เข้ามาหา และเธอก็ถามว่าไปไหนมา บอกว่าไปเที่ยว ที่ไม่ได้พาเธอไปด้วย เพราะกลัวว่าจะช้า และเขายังบอกอีกว่าที่นั่นสวยสุดๆ เห็นทะเลกับหิมะพร้อมกันด้วย และนั่นทำให้นางเอกโมโหมาก จึงผลักแฟนของตนเองนั้นตกน้ำไป แล้วเธอก็เดินไปสงบสติอารมณ์ และร้องไห้อยู่คนเดียว จนค่ำ พอเธอดีขึ้นแล้ว เธอก็จะกลับห้องพัก ระหว่างทางที่เดินนั้น เธอได้หลงทางแล้วไปเจอกับรถคันหนึ่งที่สตาร์ทรถขึ้นมา เธอตกใจมาก และกำลังจะเดินหนี ก็ไปเจอกับชายคนหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่า สวัสดี แล้วภาพก็ตัดไป ในตอนนี้เธอได้โดนลักพาตัวเรียบร้อยแล้ว เธอได้ตื่นขึ้นมาบนเตียงนอน และห้องที่ไม่คุ้นเคย เธอพยายามไปเปิดประตู แต่ไม่สามารถเปิดได้ เธอนั่งอยู่ในห้องนั้นจนค่ำ และแล้วก็มีคนมาไขกุญแจให้ เธอจึงเดินไปเปิดประตูและออกมาได้ เธอเดินสำรวจไปรอบๆบ้านก็ไม่เจอใคร แต่พบรูปของตัวเองแขวนอยู่บนฝาผนังบ้าน เธอตกใจมากที่เห็นรูปของตนเองนั้น แขวนอยู่ที่บ้านใครก็ไม่รู้ สักพัก มาซิโมพระเอกของเราก็เดินเข้ามาข้างหลัง และพูดว่าหลงทางหรือสาวน้อย เธอสะดุ้งและหันไปทางเสียงนั้นทันที เธอตกใจอุทานออกมาว่าคุณ และเธอก็สลบไป พอตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองนั้นได้อยู่กับชายคนหนึ่งที่เห็นเมื่อสักครู่ เขาได้เอาน้ำแข็งให้เธอกิน และบอกกับเธอว่าเธอมีอาการข้างเคียงจากยากล่อมประสาท และนั่นทำให้นางเอกไม่พอใจมาก จึงพ่นน้ำแข็งใส่หน้าเขาทันที นางเอกถามพระเอกไปว่าคุณเป็นใคร และพาฉันมาที่นี่ทำไม พระเอกบอกว่าให้เธอใจเย็นและนั่งลงก่อน เธอไม่ฟังและเริ่มโวยวาย พระเอกเห็นดังนั้น จึงผลักเธอลงที่โซฟา จากนั้นพระเอกก็เริ่มเล่าว่าทำไมเธอถึงต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะเมื่อห้าปีก่อนเขาได้ตามพ่อของเขาไปเจรจาธุรกิจ เขาได้ใช้กล้องส่องทางไกลและเห็นเธอริมทะเล วันนั้นพ่อของเขาโดนยิงตาย ซึ่งเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน เขานึกว่าตัวเองนั้นคงจะตายตามพ่อไปแล้ว ตอนที่หัวใจของเขานั้นหยุดเต้น เขาเห็นใบหน้าของเธอลอยไปลอยมา และเขาก็รอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ ทุกวันนี้เขาจะฝันเห็นแต่ใบหน้าของเธออยู่ตลอดเวลา เขาได้พยายามตามหานางเอกทั่วทุกมุมโลก และหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เจอกับเธอ และเธอต้องเป็นของเขา จนกระทั่งวันที่เขาเห็นเธอที่สนามบิน เขาจึงรู้ว่ามันไม่ใช่ความฝันแน่นอน นางเอกบอกว่าฉันไม่ได้เป็นของใครทั้งนั้น ฉันไม่ใช่สิ่งของนะ จะลักพาตัวฉันมาแบบนี้ไม่ได้ พระเอกจึงบอกไปว่า ผมรู้ ผมจึงให้โอกาสคุณให้ตกหลุมรัก โดยจะไม่บังคับคุณ นางเอกจึงพยายามบอกว่า เธอนั้นมีแฟนมีครอบครัว และมีเพื่อนที่ต้องตามหาเธอแน่ๆ เธอไม่อยากได้โอกาสที่ตกหลุมรักบ้าบอนี้ พระเอกเห็นดังนั้น จึงหยิบซองที่ใส่รูปแฟนของนางเอก ที่กำลังมีอะไรกับคนอื่นให้นางเอกดู นางเอกได้เห็นดังนั้น เธอก็ตกใจมาก จนทำรูปหล่นจากมือ พระเอกบอกว่าเขานั้นให้ลูกน้องไปเอาของใช้ส่วนตัวของเธอที่โรงแรมมาให้แล้ว พร้อมกับทิ้งโน้ตให้แฟนของเธอเรียบร้อยแล้วด้วย ใจความว่าเธอจะกลับโปแลนด์ จะย้ายออก และหายไปจากชีวิตของเขา นางเอกโกรธมากจึงด่าพระเอกไปว่าไปตายซะ พร้อมกับวิ่งหนี พระเอกที่เร็วกว่ารีบคว้านางเอกไว้ทัน และกดเธอเข้ากับเก้าอี้ และกระซิบข้างหูนางเอกว่า ผมจะไม่ทำอะไรคุณ ถ้าคุณไม่อนุญาต ผมจะรอจนกว่าคุณต้องการผม และมาหาผมเอง ผมจะไม่มัดคุณไว้ และคุณก็ไม่ต้องมายั่วผม เพราะผมอ่อนโยนไม่เป็นหรอกนะ และผมเองก็ไม่มีความอดทนกับคนที่ไม่เชื่อฟังผมอีกด้วย แล้วก็เดินออกไป แล้วก็ยังบอกอีกว่า คุณมีเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน ผมจะทำทุกทางให้คุณรัก ถ้าในวันเกิดของคุณปีหน้า ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมจะปล่อยคุณไป และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของหนังเรื่อง สามร้อยหกสิบห้า DNI นางเอกได้ยินดังนั้น เธอก็รีบวิ่งหนี พระเอกก็คว้าตัวเธอมาได้และผลักเข้าที่กำแพง นางเอกมือไวมาก คว้าปืนของพระเอกมาได้ พระเอกเห็นดังนั้น จึงเริ่มเกลี้ยกล่อมและแย่งปืนจากมือนางเอกมาได้ ทันใดนั่นเอง ลูกน้องคนสนิทของเขาก็มาบอกว่ามีของมาส่งครับ พระเอกได้ยินดังนั้นจึงปล่อยตัวนางเอก แล้วให้ลูกน้องอีกคน พาเธอกลับห้องพักไป แล้วพระเอกก็ไปสะสางงานของเขาต่อ จริงๆแล้วงานที่ว่านั้นก็คือ เขาได้จับตัวลูกน้องที่ทรยศมาขังไว้ที่ห้องใต้ดิน โทษฐาน ขโมยโคเคนของเขา และจับตัวเด็กสาวไปขายในซ่อง เพราะมันทำให้ตระกูลของเขานั้นเสื่อมเสียมาก เขาเลยจัดการให้ลูกน้องของเขายิงเจ้านั่นซะ แล้วเขาเองก็ยืนดู จังหวะเดียวกันนั้นนางเอกกำลังคิดจะหนี และเธอก็ได้เห็นเหตุการณ์นั้น เธอตกใจมาก ประกอบกับเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว จึงสลบไปในทันที พอรุ่งเช้า เธอตื่นขึ้นมาบนเตียงใหญ่ เธอสะดุ้งที่เห็นพระเอกนั้นนั่งมองเธออยู่ริมหน้าต่าง ชุดของเธอได้ถูกเปลี่ยนเป็นชุดสีดำ พระเอกได้อธิบายว่าคนที่เธอเห็นเมื่อคืนสมควรตายแล้ว เพราะว่าเขาทำร้ายเด็ก ฉ้อโกง และขโมยของในตระกูลไป ซึ่งอภัยให้ไม่ได้ นางเอกก็เริ่มกลัวพระเอกขึ้นมา เธอยังไม่ทันได้พูดอะไร พระเอกก็พูดขึ้นมาว่าเขาไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าของเธอ เขาให้แม่บ้านที่เป็นผู้หญิงมาเปลี่ยนให้นางเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอโน้ตบุ๊กและมือถือของเธอคืนแต่พระเอกยังไม่ให้นะคะและบอกว่าจะให้ในเวลาที่เหมาะสมและบอกให้นางเอกไปอาบน้ำแต่งตัวซะเพราะอีกสองชั่วโมงเขาจะพาเธอไปซื้อของก่อนขึ้นเครื่องบินไปเจรจาธุรกิจกับลูกพี่ลูกน้องที่โรงแรมของเขาและเธอก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะนี่เป็นคำสั่งนางเอกไม่พอใจมากที่เขาจับตัวเธอมาไว้ที่นี่เธอจึงตบพระเอกไปหนึ่งครั้งพระเอกโมโหมากจึงบอกไปว่า ปีนี้คุณได้สนุกแน่และเดินออกจากห้องไปต่อมาพระเอกก็พานางเอกไปซื้อของใช้ส่วนตัวขณะที่เธอกำลังลองชุดชั้นในอยู่นั้นพระเอกอยากเห็นจึงตามเข้าไปดูที่ห้องลองชุดนางเอกไม่พอใจมากพอลองเสร็จเธอก็ขว้างชุดชั้นในใส่พระเอกและวิ่งออกจากร้านไปทันทีลูกน้องของพระเอกกำลังจะตามไปจับเธอพระเอกสั่งห้ามไว้ให้เธอวิ่งไปเถอะยังไงเธอก็หนีไม่พ้นนางเอกไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเธอเห็นตำรวจสองคนเธอจึงรีบไปขอความช่วยเหลือทันทีและเล่าว่าเธอถูกลักพาตัวและขอให้ตำรวจนั้นช่วยเธอหน่อยตำรวจยังไม่ทันพูดอะไรแต่เห็นพระเอกมาพอดีจึงกล่าวออกไปว่าสวัสดีครับท่านและเดินจากไปปล่อยให้นางเอกยืนงงอยู่ตรงนั้นพระเอกจึงเอ่ยออกมาว่าหลงทางหรือสาวน้อย และนั่นทำให้เธอรู้ว่าเธอหนีจากเกาะนี้ไม่ได้จริงๆเธอจึงยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกว่าห้ามแตะต้องเธอถ้าเธอไม่อนุญาตและให้เอาโน้ตบุ๊กและมือถือของเธอคืนมาด้วยและขอเปโลกีอาหารที่คนปกติกินในมื้อค่ำวันนี้ด้วยพอมาถึงมื้อค่ำเธอได้ใส่ชุดราตรีสีดำมาดินเนอร์ใต้แสงเทียนและได้กินเปโลกีอย่างสมใจ เธอได้ถามพระเอกว่าทำงานอะไรพระเอกยังไม่ทันได้ตอบนะคะก็มีข้อความจากอันนาแฟนเก่าส่งมาหาเขาเขาไม่สนใจ และเริ่มตอบคำถามของนางเอกว่าผมทำธุรกิจแต่นางเอกคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้พระเอกก็ไม่อยากปิดบังอะไรมากเลยตอบไปว่าผมเป็นเจ้าของบริษัทหลายแห่งพวกโรงแรมคลับและร้านอาหาร ผมเป็น ซี อี โอ คุมบริษัทหลายๆแห่งทุกอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทใหญ่หลังจากที่พ่อผมตายก็ได้รับมรดกทั้งหมดตัวเขานั้นไม่อยากได้มันมาเลย แต่ไม่มีทางเลือกจริงๆนางเอกได้ยินดังนั้นจึงบอกไปว่าก็เหมือนฉันสินะฉันไม่อยากมาที่นี่พระเอกจึงบอกไปว่าเดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนใจแค่คุณต้องทำอะไรให้ผมสักหน่อยแล้วพระเอกก็เดินมาหานางเอกและกระซิบที่ข้างหูว่าผมอยากให้คุณสอนให้ผมเป็นคนอ่อนโยนพอทานอาหารเสร็จนางเอกก็เข้าไปในห้องพักเธอได้เห็นโน้ตบุ๊กและมือถือวางอยู่ที่เตียงเธอดีใจมากและได้โทรหาแม่บอกว่าเธอไม่เป็นอะไรเธอได้งานทำที่โรงแรมสวยมากคนที่ว่าจ้างเธอได้ทำสัญญารายปีแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะในคืนนั้นนางเอกหลับพระเอกได้เข้ามานอนกับเธอที่ห้องพอนางเอกตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเธอก็สะดุ้งทันทีที่เห็นร่างของผู้ชายรูปงามกล้ามโต มานอนอยู่ข้างกายเธอเผลอแอบเอามือลูบไปที่พระเอก และเธอก็คิดสนุกขึ้นมา เธอจึงเดินไปอาบน้ำ เพื่อจะยั่วพระเอก พอพระเอกตื่นก็เห็นเธออาบน้ำอยู่ เขาจึงเข้าไปอาบน้ำด้วย ฉากนี้เป็นฉากที่ร้อนแรงเหมือนกันนะคะ ฉากนี้ไม่รู้ว่าหนังตั้งใจทำออกมาให้เห็นหรือว่าอะไรไม่ทราบนะคะ จะมีแว็บหนึ่งที่เห็นของพระเอกแบบจังๆ เกือบจะไม่ใช่ สิบแปด บวกแล้วนะคะ น่าจะเป็น ยี่สิบ บวกบวกมากกว่า ทำเอาคนดูเสียวไปตามๆกันเลยนะคะ พระเอกเห็นนางเอกยั่ว เขาจึงเดินไปหา แล้วถามว่าอยากจับไหม นางเอกก็ยั่วสิคะ แต่ก็ไม่ได้จับนะคะ นางเอกก็ทำเป็นลูบอกบ้าง ลูบขาพระเอกบ้าง ก็แค่ยั่วปล่อยให้อยากแล้วจากไป พระเอกไม่ยอม จึงดึงนางเอกเข้ามาจูบทันที แล้วบอกว่า เบบี ผมโตมาแบบอยากได้อะไรก็ต้องได้ อย่าทำแบบนี้ อย่ามายั่วผมนะ แต่พระเอกก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็แค่ดุๆนางเอกไป แล้วก็ปล่อยไป พอถึงเวลาขึ้นเครื่องบินไปเจรจาธุรกิจ พระเอกก็ให้ลูกน้องของพระเอก อุ้มนางเอกขึ้นเครื่องบินและมัดไว้กับเก้าอี้ เพราะว่านางเอกนั้นชอบขัดขืน นางเอกก็ด่าพระเอกใหญ่เลยนะคะ ประมาณว่าไอ้พิซซ่าขนดกอะไรอย่างนี้ พระเอกเห็นว่านางเอกโดนมัดอยู่ และไม่มีทางขัดขืนแน่ เขาจึงยั่วนางเอกบ้าง ฉากนี้แค่น้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆนะคะ จนนางเอกฟิน แล้วพระเอกก็เอามือออกปล่อยให้นางเอกอยากแล้วจากไป พอมาถึง พระเอกกับลูกพี่ลูกน้องก็กำลังคุยเรื่องธุรกิจอยู่ นางเอกก็เริ่มยั่วโมโหพระเอกคืนบ้าง โดยการกินไอติมเลียปาก และที่เหนือความคาดหมายก็คือ นางเอกไปเล่นน้ำพุหน้าโรงแรม จนเปียกไปทั้งตัว พระเอกจึงพาเธอกลับห้องพักทันที นางเอกเข้ามาในห้องของพระเอก ภายในห้องนั้นมีรูปพระเอกและเสือติดผนังอยู่ รู้ได้เลยว่าห้องนี้คือห้องส่วนตัวของเขาจริงๆ นางเอกรู้ว่าพระเอกไม่ทำอะไรเธอแน่ๆ เธอจึงพูดยั่วโมโหพระเอกไป ว่าพระเอกนั้นเป็นมาซิโมผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ฆ่าสิงโตและผู้หญิงตัวเล็กๆ พระเอกก็เริ่มโมโหนิดๆ และบอกไปว่าหยุดเถอะ นางเอกไม่ยอมหยุด ยั่วโมโหต่อ คิดว่าพระเอกคงไม่ทำอะไรแน่ พระเอกทนไม่ไหวสิคะ พระเอกจึงถอดผ้าเช็ดตัวออก แล้วบอกว่าเอาเลยสิ นางเอกปฏิเสธ นั่นทำให้พระเอกนั้นโมโหยิ่งกว่าเดิม จึงจับนางเอกขึงโซ่ไว้ที่เตียงทันที ยังไม่กระนั้นนะคะ พระเอกยังเรียกสาวสวยให้มาอมปิกาจูต่อหน้าต่อตานางเอกอีกด้วย ยั่วให้นางเอกอยากให้ถึงที่สุด พอเสร็จเขาก็ปล่อยนางเอกไป และบอกให้นางเอกนั้นไปแต่งตัว เราจะไปคลับของผมในอีกสองชั่วโมง ฉากนี้ลุ้นแทบตายนะคะ นึกว่าจะได้กัน แต่ก็ยังไม่ได้กันอยู่ดี พอถึงเวลาไปคลับ นางเอกก็แต่งตัวยั่วมาก โดยมีลูกน้องคนสนิทพาไปหาพระเอกที่คลับ ลูกน้องพระเอกบอกให้เธออยู่เงียบๆ และอย่าก่อเรื่อง แล้วเขาก็เดินจากไป นางเอกเป็นคนที่ดื้อรั้นอยู่แล้ว นางไม่เคยฟังนะคะ แล้วก็เดินไปห้องที่พระเอกกำลังเจรจาธุรกิจอยู่ แล้วทำท่าทางยั่วพระเอกให้โมโห พระเอกเห็นจึงลากตัวเธอ มาคุยที่หน้าห้อง และบอกให้นางเอกนั้นอยู่เงียบๆ และอย่าก่อเรื่อง พอเวลาผ่านไปสักพัก นางเอกก็ไปยั่วผู้ชายในคลับ ซึ่งเป็นคนของอีกตระกูลหนึ่ง นางก็เต้นยั่วรูดเสาอะไรประมาณนี้ และผู้ชายคนนั้นก็หื่นมาก พยายามจะลวนลามเธอ พระเอกได้เห็นดังนั้นจึงรีบไปหาเธอแล้วชักปืนออกมา ยิงโดนมือของคนในพวกนั้นทันที พอรุ่งเช้า พระเอกนางเอกแล้วก็มาริโอลูกน้องคนสนิทได้ขึ้นเรือไปเกาะกลางทะเล เพื่อไปพักผ่อน มาริโอได้พูดเตือนพระเอกไปว่าไม่ควรทำแบบนี้และให้ปล่อยเธอไปซะ เพราะเกรงว่าจะเกิดสงครามระหว่างสองตระกูลขึ้น ฉากนี้เราจะรู้ได้ว่าอันนาแฟนเก่าของพระเอกนั้นเป็นคนของอีกตระกูลหนึ่งนะคะ นางเอกเธอได้ยินดังนั้น เธอจึงเดินเข้ามาหาและขอโทษ เพราะเธอนั้นคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด แล้วก็วิ่งหนีไป จนเธอพลัดตกเรือ พระเอกจึงกระโดดน้ำไปช่วยขึ้นมาได้ทัน นางเอกที่สลบจากการพลัดตกน้ำก็ฟื้นขึ้นมาในห้อง และมีพระเอกคอยนั่งเฝ้าเธออยู่ อย่างเป็นห่วง นางเอกปลื้มในตัวพระเอกมาก และรู้สึกผิดที่ก่อเรื่องทั้งหมดขึ้น เธอจึงยอมตกเป็นของพระเอกในทันที ในที่สุดก็ได้กันสักทีนะคะ ลุ้นแทบตาย พอได้กันทั้งสองคนก็มีอะไรกันทุกที่ของเรือ เหนือใต้ออกตกบนดาดฟ้าในห้องครัว รู้ว่าสนุกขนาดนี้น่าจะได้กันนานแล้วเนาะ พอตกเย็น พระเอกก็พานางเอกไปงานเต้นรำ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็โผล่มา นั่นก็คือแอนนา แฟนเก่าของพระเอกนั่นเอง แอนนาเห็นนางเอกจึงบอกพระเอกว่าจะฆ่านางเอก พอกลับบ้านนางเอกก็งอนพระเอกสิคะ ที่เจอแฟนเก่าในงานเต้นรำ พระเอกก็ตามมาง้อในห้องน้ำ แล้วก็จัดกันไปอีกหนึ่ง อย่างเร่าร้อน พอเสร็จกิจพระเอกก็ให้นางเอกกลับไปอยู่ที่บ้านของนางเอกที่โปแลนด์ก่อน แต่เขาไม่ได้บอกเหตุผลให้เธอฟัง นางเอกตกใจมากและงงกับเหตุการณ์นี้ ประมาณว่าได้ฉันแล้วจะชิ่งหนีเหรอ จริงๆแล้วพระเอกรู้ว่านางเอกอยู่ที่นี่จะไม่ปลอดภัย อาณาจะฆ่าเธอแน่ๆ พอตกรุ่งเช้า ลูกน้องของพระเอกได้ไปส่งนางเอกกลับบ้าน แต่ยังไม่ทันไปถึง ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น และมีเหตุทำให้เขาต้องรีบกลับด่วน น่าจะมีเรื่องอะไรสักอย่างนะคะ พอนางเอกมาถึงคอนโด เธอก็รู้สึกเหมือนกำลังโดนทิ้ง เธอจึงพยายามโทรหาพระเอก แต่ก็ไม่ติด เธอจึงไปหาเพื่อนสาวของเธอ พอเพื่อนสาวของเธอเห็นก็ตกใจมาก นึกว่าเธอถูกลักพาตัวและตายไปแล้ว ซึ่งเพื่อนของเธอเป็นห่วงเธอมาก นางเอกได้นั่งปรับทุกข์และเล่าเรื่องทุกอย่างให้เพื่อนของเธอฟัง ต่อมาเพื่อนของเธอจึงพาเธอไปผ่อนคลาย เข้าสปา ย้อมผม แปลงโฉมใหม่ ทำทุกทางให้นางเอกสบายใจ และในคืนหนึ่งนางเอกและเพื่อนสาวได้ไปเที่ยวบาร์ บังเอิญเธอได้ไปเจอกับแฟนเก่า ซึ่งแฟนเก่าของเธอนั้นก็ได้ขอคืนดี แต่นางเอกไม่ยอมคืนดีด้วย นางเอกคิดว่าไม่สนุกแล้ว เธอจึงกลับคอนโด ซึ่งแฟนเก่าก็ยังพยายามตามง้อเธออยู่ จนมาถึงที่ห้องของเธอ ทั้งสองคนทะเลาะกันพักหนึ่ง ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงของพระเอกที่นั่งอยู่ในมุมมืด พูดบอกแฟนเก่าของนางเอกว่า ผมไม่รู้ว่าพวกคุณพูดอะไรกัน แต่ดูท่าทางเธออยากให้คุณไปซะ หรือจะให้ผมพูด คุณถึงจะเข้าใจ แฟนเก่าของนางเอกได้ยินดังนั้น เข้าใจว่านางเอกนั้นมีคนอื่นแล้ว เขาจึงเดินไปโดยไม่ใยดีอีกเลย นางเอกที่เห็นพระเอกมาอยู่ในห้อง จึงเข้าไปต่อว่าพระเอก และตบหน้าพระเอก และบอกว่าคุณรู้ไหม ที่คุณหายไป ฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง คุณมันเห็นแก่ตัว แล้วนางเอกก็ตบพระเอกไปหนึ่งที พระเอกเห็นดังนั้น จึงเข้าไปคว้าตัวนางเอกมา และจูบอย่างเร่าร้อน และได้มีอะไรกันทั้งคืนอย่างเมามัน ระหว่างที่มีอะไรกันนั้น นางเอกก็ได้เห็นรอยฟกช้ำที่อกของพระเอก เธอตกใจมากจึงถามไปว่านี่รอยอะไร พระเอกบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ผมแก้ปัญหาแล้ว นั่นจึงทำให้นางเอกรู้สึกผิดมากที่เป็นตัวก่อเรื่องทั้งหมด พระเอกเห็นนางเอกเศร้า จึงถามไปว่าเป็นอะไร นางเอกจึงตอบไปว่าฉันไม่ต้องการเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันหรอกนะ พระเอกจึงถามไปว่าทำไม เธอจึงตอบไปว่า เพราะว่าฉันรักคุณแล้วไง พอตกรุ่งเช้า นางเอกอยู่ในอ้อมกอดของพระเอก และได้พบว่าในมือของเธอนั้นมีแหวนสวมอยู่ พระเอกได้ขอเธอแต่งงาน เธอจึงตอบตกลงทันที ต่อมาทั้งสองคนก็ไปหาพ่อกับแม่นางเอก ซึ่งพ่อแม่ของนางเอกนั้นอยู่ที่งานแต่งงานของใครสักคนหนึ่ง เอกได้กำชับพระเอกว่าอย่าบอกพ่อกับแม่นะว่าคุณทำอาชีพอะไร เพราะกลัวว่าพ่อกับแม่นั้นจะรับไม่ได้ พอได้พบพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ของเธอก็ดีใจมาก ที่ลูกสาวมาหา พ่อกับแม่ได้ถามพระเอกว่าคุณทำงานอะไร พระเอกจึงตอบไปว่าผมเป็นมาเฟียครับ แม่นางเอกไม่ได้ว่าอะไร นึกว่าพระเอกล้อเล่น จึงตอบไปว่า จริงเหรอ งั้นเธอคงเป็นมาเฟียคนแรกของครอบครัวเรา พ่อนางเอก ก็ถามไปว่า แล้วคุณหวังอะไรกับลูกสาวของฉันล่ะ พระเอกก็ตอบไปว่า หวังเรื่องที่ไม่ดีครับ และแล้วพ่อกับแม่นางเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แถมยังชอบพระเอกอีกด้วย เช้าวันหนึ่ง นางเอกรู้สึกไม่สบาย จึงไปบอกกับพระเอกที่รออยู่ที่ริมสระกับมาริโอลูกน้องคนสนิท พระเอกจะให้หมอมาตรวจเธอ นางเอกได้ขอให้พระเอกพาเพื่อนสาวมาร่วมงานแต่งงานด้วย พระเอกจึงตกลงและให้ลูกน้องไปรับเพื่อนของนางเอกมา ในวันต่อมา นางเอกและลูกน้องของพระเอกไปรับเพื่อนสาวของเธอที่สนามบินและไปลองชุดแต่งงานที่ร้าน จากนั้นก็เดินทางกลับคฤหาสน์ ระหว่างทาง นางเอกก็ได้โทรหาพระเอกและคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง ทางด้านของมาริโอลูกน้องคนสนิทของพระเอก ได้รับโทรศัพท์จากลูกน้องอีกคนนึงว่าจะมีคนฆ่านางเอก มาริโอได้พยายามโทรหาพระเอก เพื่อบอกข่าว แต่สายไม่ว่างเลย เขาจึงรีบกลับคฤหาสน์เพื่อไปบอกพระเอกทันที ในขณะที่รถของนางเอกกำลังแล่นเข้าสู่อุโมงค์นั้น พระเอกที่กำลังคุยโทรศัพท์กับนางเอกอยู่ อยู่ๆก็ไม่ได้ยินเสียงนางเอกตอบกลับมา เขาจึงพยายามเรียกนางเอก แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงใดๆตอบกลับมา จนกระทั่ง มาริโอวิ่งเข้ามาถึง พระเอกจึงรู้ได้ว่านางเอกนั้นเสียชีวิตแล้ว และหนังก็ได้ตัดจบไป จบแบบ hurt มาก จบแบบงงๆ เหมือนนางเอกถูกฆ่าตายในอุโมงค์นะคะ แต่เท่าที่แอดได้อ่านตามกระทู้ต่างๆ เขาบอกว่านางเอกยังไม่ตายนะคะ ถ้าอ้างอิงจากนิยายหนังสือจะมีอยู่สามเล่ม ตามหนังสือบอกว่ามีคนจับตัวเธอไป เขาบอกว่าพระเอกภาคสองแซ่บเวอร์ ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีตอนสองออกมาช่วงไหน ถ้าท่านผู้ชมชอบแนวสปอยหนังนะคะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ